ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีสวีดัสครับกับ StoryTips ครับ เรื่องราวแปลก เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวสยองขวัญที่คุณชอบ เราจะมาเล่าสู่ให้คุณฟังครับ หลายๆคนคงได้รู้จักภาพยนตร์ที่ยอดฮิตในขณะนี้ ก็คือเรื่องธี่หยด2นั่นเองครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของบทละครหรือละครโทรทัศน์หรือภาพยนตร์นะครับ เรื่องราวแห่งนี้นะครับ มีเค้าโครงและมีเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ไทยที่ถูกบันทึกไว้ในระบบราชการด้วยครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปฟังเลยครับ กับเรื่องราวของผีปอบตัวแรกของประเทศ เป็นเรื่องราวของผีปอบตัวแรกที่มีถูกบันทึกไว้ในระบบราชการของเราครับ ไปฟังกันเลยนะครับกับ ปอบตาพวงครับผม คุณเคยได้ยินเรื่องผีที่ถูกจารึกไว้ในเอกสารราชการบ้างไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือเรื่องจริงที่ปรากฏอยู่ในวารสารของหอพระสมุดวชิรญาณเมื่อกว่า 130 ปีก่อน และนี่ก็คือเรื่องจริงเรื่องของ ตาพวง ปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2435 ชายชราคนหนึ่งล่องแพข้ามแม่น้ำมาอย่างเดียวดาย เขาชื่อว่าตาพวง ไม่มีญาติ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน เขาเพียงมาขออาศัยอยู่วัดปากฟางจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เองครับ เจ้าอาวาสเห็นว่าแกน่าสงสาร ก็เลยให้ปลูกกระท่อมอยู่ท้ายวัด ในช่วงแรกทุกอย่างดูเรียบง่ายดีครับ แต่ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน สัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เริ่มล้มตายอย่างไม่มีสาเหตุ เด็กป่วยแล้วตายโดยไม่มีอาการบอกล่วงหน้าเลยครับ ผู้ใหญ่บางคนก็มีอาการหวาดผวา ฝันร้าย และเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกันครับ เรื่องราวต่างๆมีการพูดคุยและถกเถียงกันในหมู่บ้านครับ ชาวบ้านเริ่มสงสัยและพูดคุยกันตลอดครับผม หลังจากนั้นไม่นานครับ ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น และเริ่มพูดกันว่า มีผีปอบในหมู่บ้าน แน่นอนครับ สายตาทุกคู่เริ่มจับจ้องไปที่ตาพวง คนแปลกหน้าเงียบๆที่อยู่ตรงท้ายวัดคนเดียวครับ ชาวบ้านหลายๆคนเริ่มกล่าวหาตาพวงครับว่าเป็นต้นตอแห่งสาเหตุนี้ และมีพระผู้มีวิชาอาคมจากที่อื่นครับถูกเชิญมาทำพิธีเรียกปอบครับผม ท่านเริ่มสวดมนต์กลางลานวัด ท่ามกลางชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่ด้วยความหวาดกลัว แล้วชื่อหนึ่งก็ดังขึ้นจากเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน ตาพวง เหตุการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นครับ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ความกลัวของมนุษย์คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ชาวบ้านพากันล้อมกระท่อมของตาพวง ไล่ต้อนตาพวงและเผาบ้านครับ และพร้อมกับขับไล่ออกจากหมู่บ้านโดยไม่มีใครปกป้องตาพวงเลยครับ ตาพวงได้วิ่งหนีออกจากหมู่บ้านไปเพราะเหตุที่ชาวบ้านขับไล่ครับผม หลังจากคืนนั้นครับ ตาพวงหายตัวไป ไม่เคยมีใครพบเห็นเขาอีกเลยครับ และเรื่องราวนี้ไม่ได้จบด้วยความเชื่อครับ มันถูกจารึกไว้ใน วารสารวชิรญาณวิเศษครับ เล่มที่ 8 แผ่นที่ 10 เดือนพฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก 111 ครับ ใช้ชื่อบทความว่าอำนาจผีปอบ ซึ่งเป็นการบันทึกเรื่องลี้ลับฉบับราชการครับและถูกยกย่องให้เป็น ผีปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ไทยครับ บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่ตำนาน มันอาจจะมีตัวตนอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ครับ และยังคงวนเวียนอยู่แม้แต่ในปัจจุบันนี้เองครับ และคุณล่ะครับ เชื่อไหมว่า ผีปอบมีอยู่จริง ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์ไว้ว่าคุณเคยเจอเรื่องลึกลับแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ อย่าลืมนะครับเย็นนี้สำรวจรอบๆข้างๆด้วยขอขอบคุณมากๆครับขอให้โชคดี
เมื่อได้รับฟังแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากจะให้เราเล่า หรืออยากจะนำเสนอเรา ลองคอมเมนต์มากันบ้างนะครับขอขอบคุณมากที่ดูมันถึงขนาดนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม